เป็นไม้ที่ผม แปลกใจมากไม่น่าเชื่อประหลาดใจตกใจด้วยซ้ำ เป็นไปได้ยังไงครับโคโลคาเซียจากราคาหลักหมื่นหลักแสนปัจจุบันราคาไม่ถึงพันก็มี นั่นก็คือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านคนมือบอนครับ วันนี้ ไม่มีต้นไม้ครับตรงหน้า เราจะมาอัปเดต ราคาของ โคโลคาเซีย ในเดือนมีนาคมประจำปี 2565 กัน อย่างที่ทุกท่านทราบครับ ย้อนไปเมื่อกลางปี 2564 เนาะ ราคาโคโลคาเซียแต่ละต้น มีราคาติดดาวอังคารขึ้นจรวด ไปอยู่กับมนุษย์ต่างดาว หลายต้นต่อหลายต้นณ ปัจจุบันครับมีนาคม 2565 ราคา ติดเหมือนกันครับ ติดดอย ติดดอยเลยครับทุกตัว วันนี้เราจะมาอัปเดตราคากันครับ ราคาที่เราจะพูดถึงในวันนี้ขอ ใช้ขนาด เดียวๆกันนะครับก็คือขนาดตั้งแต่ 20 เซน ถึง สายตั้งแม่เนาะประมาณ 50 เซน ตัวแรกครับ เราเริ่มกันที่โคโลคาเซียไวท์ลาวา เป็นไม้ที่ทุกบ้านต้องมีครับโคโลคาเซียไวท์ลาวาขนาด 20 ถึง 50 เซนตอนนี้จากการที่ผมเข้าไปศึกษาตามกลุ่มตามเพจนะครับ เข้าไปสิงอยู่ตามกลุ่มตามเพจต่างๆตอนนี้ที่ขายกันอยู่ก็มีราคาตั้งแต่ประมาณ 800 900 1,000 ถึง 1,200 บาท แล้วแต่ขนาด จากสมัยก่อนราคา ทุกท่านทราบอยู่แล้วล่ะ โคโลคาเซียไวท์ลาวาเป็นไม้ที่ แนะนำอีกหนึ่งตัวครับ ใครมีใครครอบครองไว้ดูแลเขาดีๆครับ2โอ้ร้อน 2โคโลคาเซียฟาโรแมสหรือหน้ากากฟาโรแล้วนั่นเองครับ ฟาโรแมสนี่ถ้าย้อนไปนี่ราคาไม่ต้องพูดถึงเลยครับเฉพาะข้อก็มีหลายพัน ยิ่งปลายไหลมีราคาหลายพันแน่นอนณปัจจุบันตามกลุ่มตามเพจต่างๆ ข้อ เหลือ ข้อที่ตัดช้ำตัดสดเนี่ยนะครับยังไม่มีตอไม่มีตาขึ้นมา อยู่ที่ข้อละ50 บาท ส่วนปลายไหลงอกแล้ว 20-50 เซนก็อยู่ประมาณที่พัน ถึงประมาณ 1,500 บาทนะตอนนี้ครับ ราคาหายไปมาก ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ3 โคโลคาเซียแนนซี่ ตอนนี้แนนซี่ เป็นไม้ที่ แทบจะถูกลืมนะครับไม่มีใครถามหาเลย ตอนนี้ต้นก็อยู่ที่ประมาณ300 บาท ถึง500 บาทไม่เกินนี้ครับแนนซี่ อีกตัวหนึ่งจะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือโคโลคาเซีย Yellow Splash หรือบอนนาญี่ปุ่นเรานั่นเองครับ Yellow Splash เป็นไม้ปราบเซียนประเภทหนึ่งเนาะปลูกไม่ค่อยโต ราคาตอนนี้จากแต่ก่อน มีพันกว่าถึง 2,000 ณตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ300 500 800 บาทแล้วแต่ขนาดไซส์ เดี๋ยวเรามาเอาใจสายดำกันบ้างนะครับนั่นก็คือ โคโลคาเซีย Black Coral สมัยก่อนราคาก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทครับ ต้นประมาณ 20-50 เซนเนาะณตอนนี้ Black Coral ก็อยู่ประมาณ500 600 700 บาท ตามขนาดต้นเลยครับ ไหนๆก็มาสายดำแล้วเราไปต่อกันที่ โคโลคาเซีย Diamond Head เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่มีลักษณะเด่นลักษณะสวย เช่นกัน ของสายดำ ราคาพอๆกับ Black Coral เลยครับ500 บาท600 บาท700 บาทแล้วแต่ขนาดไซส์ ต่อไป จะพูดถึงโคโลคาเซียแล้วไม่พูดถึงต้นนี้ก็คงไม่ได้ นั่นก็คือ โคโลคาเซีย Lemon Lime เป็นไม้ที่มีราคาถูกมากครับณตอนนี้ ต้น 20-50 เซนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ150 บาท200 300 บาทถึง400 บาท น่าแปลกใจมากครับ เราเดินทางมาถึงกันที่ต้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเรามีอะไรไปบ้างแล้วครับมีไวลาวา ฟาโล แนนซี่ Yellow Splash Black Coral Lemon Lime เราเดินทางมาถึงต้นที่7ของวันนี้ครับนั่นก็คืออินลัททิส เป็นอีกต้นหนึ่งครับ เข้าไปเจอในกลุ่มเขามาโพสต์ขายอยู่ที่ณตอนนี้นะครับในมีนาคม 2565 อยู่ที่ต้นละ200ถึง400 บาท แปลกใจมากครับ ต้นที่9ครับนั่นก็คือ โคโลคาเซียสตอม หรือเจ้าพายุณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ต้นละ600 700 บาท สายตั้งแม่เลยผมเพิ่งไปถามซื้อมาอยู่ที่ราคาต้นละ 1,200 บาท มีหน่อมีไหลให้แล้วด้วยนะครับ เจ้าพายุเราราคา ก็ลงมาพอสมควรครับ โคโลคาเซีย2ต้นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือ โคโลคาเซียมิลกี้เวย์ เป็นไม้ที่ผม แปลกใจมากไม่น่าเชื่อประหลาดใจตกใจด้วยซ้ำ เป็นไปได้ยังไงครับโคโลคาเซียจากราคาหลักหมื่นหลักแสนปัจจุบันราคาไม่ถึงพันก็มี ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าราคาจะลงมาได้ขนาดนี้ ราคาตัดสดนะตอนนี้นะครับตัดสดเลยนะ อยู่ที่ต้นละ600 บาท700 บาท ถ้าชำดะลากเดินดีแล้ว ทำการขนส่งได้แล้ว ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทถึง 1,400 บาท ไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามิลกี้เวย์ของเราจะลงมาได้ขนาดนี้จากราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ต้นสุดท้ายวันนี้ ถ้าโคโลคาเซียก็คงพูดไม่พูดถึงเขา ก็คงไม่ได้นั่นก็คือ โคโลคาเซีย โมฮิโต ราคา ลงมา พอๆกับ มิลกี้เวย์เลยครับ ตัดสดตามกลุ่มตามเพจขายอยู่600-700 บาทตัดสดนะครับ ถ้าชำลากเดินดีแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทถึง 2,000 บาท มิลกี้เวย์กับ โมฮิโต้ ผมแนะนำนะครับถ้าใครจะซื้อ ขอให้ซื้อ แบบชำแล้วมาเพราะสองตัวนี้เป็นไม้ที่ปราบเซียนจริงๆครับผมขอแนะนำ วันนี้เราพูดถึงต้นไม้ทั้งหมด11ต้นครับโคโลคาเซียล้วนๆท่านใด ชอบสะสมเวลานี้แหละครับ เหมาะที่สุด ไม่มีเวลาไหนเหมาะเท่ากับเวลานี้อีกแล้ว เก็บ หากันไว้ประดับบ้านครับ โอเคครับแดดร่มลมตกแล้วแต่อากาศยังร้อนอยู่ต้องขออภัยด้วยเหงื่อย้อยตลอด ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางกันแล้ว ผู้ติดตามผมก็จะ 1,000 คนแล้ว ยอดชั่วโมงก็จะ 2,000 แล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันครับใครอยากให้ผมทำอะไร หรือ วันนี้ผมทำคลิปพูดราคาไหนผิดไป มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับ มาด่ากันก็ได้ แต่อย่าแรงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ